สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อสิพาตำบักหุ่งตำซั่วแม่จ้าตำซั่วแบบโบราณ น้องใส่บักพริก พี่น้องใส่บักพริกใส่ซ้ำนี่ก็สิแซ่บอยู่ดอกใส่หลายมันเผ็ด สามหน่วยก็พอ พริกลงไป ผงนัว
เลี้ยวบนมันจะได้พอ 100 ดอลลาร์ก็จังสิโอนเงินให้
ว้าวหลายโพด
เรื่องนี้ได้เท่าไหร่50 ดอลลาร์โอ้
ผงนัว แล้วก็น้ำตาลลงไป
55 ดอลลาร์
ไปเล่น TikTok พุ่น
นะ
มันบ่ไปเล่น TikTok พุ่น
TikTok ได้สอง ได้จักคนละบุ2,000 คน2-3,000 คนเหรอ
น้ำตาลปี๊บลงไปพี่น้องน้ำตาลปี๊บ
ไลฟ์ TikTok พุ่นบ่มันสิได้เงิน
ปลาแดกนัวจ้าปลาแดกนัวแม่นางสิริพร โฆษณาให้พร้อมเด้อ เอาบักนาวมาให้นี่ล่ะลืม
น่าอยู่ไส
บักนาวในตู้เย็น ใส่บักกอกจ้าบักกอกลงไป บักเคีย โอ้อากาศร้อน ค่ะมะนาวมาแล้วค่ะ มะนาว <laughs> เห็นแต่มือ ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งลูกจะได้ ยั่วใส่กันเลย
ซื้อของซื้ออิหยังซื้ออิหยัง ตื่นเช้าก็สิยาก
อืม เอาไปว่างกับของ มันคือของใส่กระเป๋าไว้เลยมันสิออกแบบใส่กระเป๋า ขามัน
หุ่งจ้ะสับไปแล้ว พี่น้องแดดกะแดดร้อนกะร้อนมันเหี่ยย่อยเหี่ยยัง น้องเอ้ยบ่อยากเว้า คอนเทนต์ตากแดด
ซื้อแล้วมันบ่เฮ็ดหยัง เออมาหาก็ได้ติ ไปหาซื้อยาก
ปูจ้าปูลงไป
พัน
ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อยจ้ะข้าวปุ้น ใส่หลายมันก็แซ่บคือกันนี่แหละ นี่เด้อพี่น้องสูตรเด็ดน้ำยาข้าวปุ้น ใส่ลงไป ตำซั่วเมืองละเอียดเฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง คนเล่คนเล่ใส่กัน เสร็จแล้วจ้าตำซั่วใส่น้ำยาข้าวปุ้นแซ่บๆจ้าเดี๋ยวมันกินให้เบิ่งแซ่บๆพี่น้อง